นะครับช่วงนี้ติดตามประเด็นด้านเศรษฐกิจกันครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศแห่ง เกษตรกรรม
ค่ะ
นะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับมาดูเรื่องของการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ไทยครับตามแผนปฏิบัติการด้านการเกษตรอินทรีย์นะครับก็จะเป็นแผนในระยะปี 2566 ถึงปี 2570 นะครับ 5 ปี
แผนระยะ 5ปีระยะสั้นไหมคะ5 ปี
นะครับ ระยะสั้นนะครับหรือระยะยาวก็สุดแท้แต่
ค่ะ
4-5 ปีนี้เนี่ยจะขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์กันอย่างไรเราได้ยินกันมานานนะฮะเกษตรอินทรีย์แต่ว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าแล้วการผลักดันเรื่องของเกษตรอินทรีย์ณตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงสินค้าอะไรบ้างที่เป็นสินค้าที่สำคัญนะฮะเรื่องของเกษตรอินทรีย์พูดคุยประเด็นนี้กันครับกับท่านตาปีวัชรางกูรผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทรงพล คุณนฤนาถและผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคะอยากให้พูดถึงสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ของไทยขณะนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะแต่ละพื้นที่สินค้าสำคัญโดดเด่นมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำเกษตรกรรมยั่งยืนนะคะ เป็นแนวทางการผลิตที่มีความสอดคล้องกับ วิถีธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดปัญหาความเสื่อมโทรมของดินการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ การเกิดมลพิษภาวะโลกร้อนช่วยสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แล้วก็มีความปลอดภัยต่อสุขภาพของทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคแล้วก็ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะกระแสรักสุขภาพเป็นเทรนด์ที่ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ไปจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ยิ่งพอมาเจอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างไปทั่วโลกก็ทำให้ผู้บริโภคมีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปมีการปรับตัวตามวิถีใหม่
ครับ
เกิดกระแสการตื่นตัวในการรักสุขภาพค่ะแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการป้องกันดูแลสุขภาพก่อนที่จะมีการเจ็บป่วยมากขึ้นก็ส่งผลให้ตลาดเพื่อสุขภาพ สินค้าปลอดภัยสินค้าเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสินค้าเกษตรอินทรีย์ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะในส่วนของพื้นที่นะคะสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ของไทยพื้นที่เกษตรอินทรีย์ค่ะในปี
ค่ะ
2565 อยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านไร่ค่ะเพิ่มขึ้นจากปี 2564 ซึ่งอยู่ที่ 1.35 ล้านไร่เพิ่มขึ้นประมาณ 50,000 ไร่นะคะหรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 4.1 ซึ่งบรรลุตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์พ.ศ. 2560 ถึง 2565 ค่ะที่กำหนดให้พื้นที่เกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้นเป็น 1.3 ล้านไร่ภายในปี 2565 นะคะโดยพื้นที่เกษตรอินทรีย์ส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลูกข้าวรองลงมาก็จะเป็นกลุ่มผลไม้แล้วก็พืชผักนะคะเช่นทุเรียนมังคุดมะพร้าวอ่อนหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ผักสลัดต่างๆทั้งนี้ตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์พ.ศ. 2566 ถึง 2570 นะคะซึ่งเป็นแผนฉบับปัจจุบันก็กำหนดให้พื้นที่เกษตรอินทรีย์ของประเทศเพิ่มขึ้นเป็น 2 ล้านไร่ภายในปี 2570 ในส่วนของมูลค่าการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่สำคัญนะคะทั้ง พืชปศุสัตว์ประมงอย่างเช่นข้าวทุเรียนหน่อไม้ฝรั่งน้ำนมดิบไก่พื้นเมืองไข่ไก่ไก่เนื้อปลานิลแล้วก็กุ้งในปี 2565 ก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 9,200 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นจากปี
ครับ
64 ที่มีมูลค่า 7,130 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นเกือบๆร้อยละ 30 อะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผลิตข้าวนะคะมีมูลค่าประมาณ 9,000 ล้านบาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับแล้วแผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์ของปี66ถึง70ล่ะครับมีการดำเนินงานอะไรไปแล้วบ้างฮะตอนนี้
ค่ะในส่วนของแผนปฏิบัติการฉบับปัจจุบันนะคะทางกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในตัวแผนเนี่ยให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะ
ครับ
เพื่อให้หน่วยงานเนี่ยใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานจัดทำแผนงานโครงการให้มีความสอดคล้องกันเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของประเทศให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะซึ่งภายใต้แผนปฏิบัติการฉบับนี้ก็จะมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหลายๆกระทรวงนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการอุดมศึกษากระทรวงพาณิชย์ซึ่งดูแลในเรื่องของตลาดกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขนะคะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวรวมถึงเกษตรกรสถาบันเกษตรกรภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชนค่ะทั้งนี้ตัวแผนปฏิบัติการนะคะก็มีวิสัยทัศน์คือประเทศไทยเป็นผู้นำของภูมิภาคอาเซียนในการพัฒนาเกษตรอินทรีย์สร้างมูลค่าบนพื้นฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปี 2570 ค่ะก็ได้กำหนดเป้าหมายว่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไทยมีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชุมชนระดับประเทศและก็ระดับสากลสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรยกระดับรายได้เกษตรกรนำไปสู่ความเป็นอยู่และสุขภาพที่ดีและก็มีความยั่งยืนนะคะก็จะมีตัวชี้วัดคืออัตราการขยายตัวของมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองเฉลี่ยร้อยละ 5 ต่อปีแล้วก็ให้ความสำคัญในการผลักดันเกษตรอินทรีย์ใน 4 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพการผลิตการบริหารจัดการตลอดโซ่อุปทาน เกษตรอินทรีย์ก็จะเน้นในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้นะคะ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ตลอดโซ่อุปทานให้กับเกษตรกรสถาบันเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการผลิตการแปรรูปให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแล้วก็ต่อยอดไปถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์แปลงใหญ่ค่ะการผลักดันในประเด็นที่2นะคะเป็นเรื่องของการยกระดับมาตรฐานและก็ระบบการตรวจสอบรับรองเกษตรอินทรีย์เน้นในเรื่องของการยกระดับการตรวจสอบรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมเพื่อต่อยอดไปสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไทยและก็ระดับสากลมาตรฐานระดับสากลค่ะพัฒนา ระบบและก็สนับสนุนการใช้งานการตรวจสอบย้อนกลับส่งเสริมให้หน่วยงานตรวจสอบรับรองของไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะประเด็นที่3คือการพัฒนาการตลาดแล้วก็สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เน้นในเรื่องของการตลาดเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรเพิ่มช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์ค่ะสร้างอัตลักษณ์ของสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศสร้างการรับรู้นะคะแล้วก็ ตระหนักให้ผู้บริโภคตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็การได้รับประโยชน์จากการบริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ค่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่มีการผลักดันก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมและก็ฐานข้อมูลเกษตรอินทรีย์ให้ครอบคลุมตั้งแต่การผลิตการแปรรูปการตลาดสนับสนุนความร่วมมือด้านการวิจัยแล้วก็พัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์ค่ะรวมถึงการพัฒนาฐานข้อมูลเกษตรอินทรีย์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะซึ่ง จากประเด็นการพัฒนาทั้ง4ประเด็นที่ได้กล่าวมารวมถึงการบูรณาการในการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ครอบคลุมในทุกมิติก็คาดว่าการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของประเทศเนี่ยจะสามารถบรรลุตามเป้าหมายของแผนที่ได้กำหนดไว้ค่ะ
ค่ะแผนที่กำหนดไว้ก็คือตั้งเป้าปี2570นี่เราจะต้องมีเกษตรอินทรีย์ได้ถึง2ล้านไร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเกษตรอินทรีย์2ล้านไร่แล้วก็จำนวนเกษตรกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ก็ไม่น้อยกว่า 250,000 รายค่ะภายในปี
ค่ะ
2570 ค่ะ
ค่ะแล้วตัวอย่างปีที่ผ่านมาส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไทยสินค้าอะไรโดดเด่นบ้างอะคะท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
ค่ะในส่วนของการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ค่ะตอนนี้ก็มีการจัดทำพิกัดศุลกากรสินค้าเกษตรอินทรีย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใน6ชนิดค่ะก็จะมีข้าวทุเรียนมังคุดมะพร้าวอ่อนน้ำกะทิแล้วก็ใบชาเขียวนะคะ โดยในปี 2565 เนี่ยมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์รวมอยู่ที่ 2,248.72 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2564 ที่มีมูลค่าส่งออกอยู่ที่ 1,345.57 ล้านบาทค่ะหรือเพิ่มขึ้นถึง67%ค่ะตลาดส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ในภาพรวมนะคะที่สำคัญก็จะมีสหรัฐอเมริกาจีนอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสแคนาดาแล้วก็ฮ่องกงในส่วนของสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดนะคะก็คือตัวข้าวค่ะอยู่ที่
ค่ะ
11.71 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 45 ของมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดรองลงมาก็จะเป็นทุเรียนค่ะมีมูลค่าการส่งออก 881.90 ล้านบาทที่เป็นร้อยละ 39 ของมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะคะในส่วนของตลาดของทุเรียนนะคะที่จะส่งออกเป็นทุเรียนสดแช่เย็นแช่แข็งก็จะมีทางจีนนะคะฮ่องกงไต้หวันแล้วก็สหรัฐค่ะ
ครับ
แล้วก็พอมาดูในปีปัจจุบันนะคะข้อมูลในปี
ค่ะ
66อะค่ะเป็นข้อมูลการส่งออกในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรอินทรีย์ตอนนี้อยู่ที่ 783.05 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 64 ซึ่งอยู่ที่ 506.65 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 55 นะคะโดยข้าวอินทรีย์ก็มีมูลค่าการส่งออกประมาณ300 ล้านบาทค่ะลดลงเมื่อเทียบกับปี 65 ซึ่งอยู่ที่362 ล้านบาทหรือว่าลดลง ร้อยละประมาณร้อยละ 17 นะคะตัวสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นมากก็คือทุเรียนค่ะมีมูลค่าการส่งออก369ประมาณ369ล้านบาทเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี 65 ซึ่งอยู่ที่ประมาณ59ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นสูงถึงร้อยละ520ค่ะในส่วนของทุเรียนตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของตลาดหลักอย่างที่ได้บอกไปแล้วเป็นตลาดจีนแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วค่ะเขายังมีความเข้มงวดในเรื่องของการใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดที่ค่อนข้างเข้มงวดค่ะทำให้ปีนี้การส่งออกไปทุเรียนไปยังจีนก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากค่ะทั้งนี้ในเรื่องของตัว ระยะต่อไปอะค่ะก็จะมีการจัดทำพิกัดศุลกากรสินค้าเกษตรอินทรีย์เพิ่มเติมนะคะในส่วนของสินค้าที่มีศักยภาพค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไทยมีชนิดไหนที่น่าสนใจแล้วก็ผู้บริโภคน่าจะ ให้ความสนใจครับ
ค่ะตอนนี้ก็ตลาดหลักๆเลยนะคะทั้งที่กล่าวไปแล้วที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่เกษตรอินทรีย์นะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกษตรกรเป็นจำนวนมากแล้วก็มีผลผลิตออกมามากที่สุดก็คงจะเป็นตัวสินค้าข้าวก็มีหลากหลายชนิดนะคะทั้งข้าวหอมมะลิข้าวกล้องนะคะมีหลากหลายซึ่งตัวสินค้าข้าวอะค่ะที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานตรงนี้ก็มีความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของตลาดที่เป็นตลาดที่เป็นหน้าร้านนะคะก็มีกระจายอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะอย่างจะขอยกตัวอย่างในภาคกลางนะคะในกรุงเทพคิดว่าเป็นตลาดที่ผู้บริโภคทั่วไปรู้จักก็คือตลาดออตกนะคะเป็นตลาดเกษตรอินทรีย์แห่งแรกที่มีการเปิดขายแบบถาวรมีการเปิดขายทุกวันนะคะผลผลิตที่วางขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวอินทรีย์มีพืชผักผลไม้อินทรีย์ตามฤดูกาลนะคะแล้วก็เป็นสินค้าอินทรีย์แปรรูปจากทั่วประเทศนะคะหรืออาจจะเป็นตลาดสินค้าสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
K Village Farmers Market นะคะอยู่ที่สุขุมวิท 26 นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสีเขียวที่จำหน่ายผลผลิตเกษตรอินทรีย์ผักผลไม้อินทรีย์อาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสินค้าอุปโภคแบบออร์แกนิกต่างๆหรือว่าถ้าใกล้ๆกรุงเทพจังหวัดนครปฐมค่ะก็จะมีตลาดสุขใจนะคะตรงนี้ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่โรงแรมโรสการ์เด้นริเวอร์ไซด์ของ
ฮะ
สวนสัมพรานนะคะก็เป็นตลาดที่จำหน่ายผลผลิตอินทรีย์ของกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสุขใจออร์แกนิกนะคะตรงนี้
ครับ
หรือว่าจะเป็นทางบางเลนนะคะตลาดบ้านลังนกก็ตรงนี้ก็เป็นตลาดที่เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดการกินอยู่อย่างปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมก็มีการจำหน่ายสินค้าหลากหลายหรืออีกจังหวัดหนึ่งก็คือปทุมธานีตลาดกลางเกษตรท้ายเกาะนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสามโคกตรงนี้ก็มีการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นศูนย์กลางการซื้อขายเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรนะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาคเหนือค่ะก็จะมีตลาดจริงใจอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตรงนี้จริงๆตลาด on-site ถ้าตอนนี้ค่ะถ้าเรา หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะพบ ตลาดแล้วปัจจุบันก็มีการพัฒนาพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆตรงนี้ค่ะที่เราทำให้ผู้บริโภคอะค่ะสามารถเข้าถึงตัวสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้ง่ายแล้วก็ตัวสินค้ามีให้เลือกสรรได้อย่างหลากหลายค่ะ
ครับครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากนะครับที่มาพูดคุยให้ข้อมูลกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านตาปีวัชรางกูรครับผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับนี่คือแผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์ปี 2566 ถึง 2570 ครับเรื่องของการดำเนินงานแล้วก็แนวทางต่างๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มาดูเรื่องของ